ไก่บ้านนะผมนะไก่บ้านไก่นี่ นี่คือบรรยากาศครับตรงนี้เปิดยี่สิบสี่นะ ของก็จะแน่นๆมีไส้ไก่แล้วก็พวงไข่นะเพื่อนนะ นี่ครับผม ขาไก่ แล้วก็ตับมีแปดสิบบาท มีปลายปีกมีนะครับ กระดูกอ่อนมี นี่ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย ข้างในก็จะทำให้นะครับ ผมกำลังผลิตอยู่ไป ไปดูร้านไก่สดๆเลยมาใหม่ๆอันนี้ไก่อะไรไก่บ้านเหรอ
นี่ไก่ออก
ไก่อ่อนอันนี้เป็ด แล้วก็เศษอกมีเจ็ดสิบบาทมาหน่อยนี่ร้อยหนึ่งก็ใหญ่ๆเลย โอ้ โอ้ยคุณสวย สวัสดีครับเจ๊อาเป็ดไทยตัวละร้อยนี่อันนี้ร้อยหนึ่ง อันนี้ขาไก่ ขาไก่เก้าสิบบาทแก่ผ่าแปดสิบห้าบาทอ่ะ เครื่องในนี่หกสิบห้าบาท ก็ นี่เข้ามาได้เลย มีแบบแบบแช่แข็งแบบนี้แหละ กล่องก็มีนะ ร้อยหนึ่งอันนี้เป็นพวงไข่เนาะ เป็นพวงสวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อย channel นะครับ วันนี้ลุงน้อยอยู่ที่ตลาดไทนะ อยู่ที่ ตลาดเนื้อสัตว์ครับผมลานอาคาร อ่าเนื้อไก่ครับพามาดูเนื้อไก่สดนะ อยู่ที่อาคารตลาดเนื้อสัตว์ครับผมอาคารนี้ก็จะมีมีเนื้อมีหมูมีไก่ครับผมก็เดี๋ยวพามาชมนะครับผมนะมาอัปเดตให้ดูนะครับเพื่อนนะนี่บรรยากาศครับผม นี่คือบรรยากาศครับผมก็ คนก็มาเรื่อยๆนะครับผมนะอยู่ที่ตลาดไทนะครับคลองหลวงปทุมธานีครับติดกับตลาดสดนะเพื่อนนะฝั่งตรงข้ามก็เป็นตลาดสด อ่า ตลาดสดแล้วก็ตลาด อ่า อาหารทะเล ปลาแล้วก็อาหารป่าครับ ตรงนี้จะเป็นตัวนี้คือฝั่งตรงนี้คือตลาดสดครับผม เนี่ยประตูก้าวเข้าไปเนี่ยทะลุไปเนี่ยเป็นตลาดสด เดินหากันได้เลยนะครับผมนะ โอเคครับเดี๋ยวลุงน้อยพาดูไก่คลิปนี้ นี่ครับมาดูร้านแรกเลยครับ ผมก็ ร้านเจมแอนด์เฟรมนั่นเพื่อนนะนี่ครับผม นี่เบอร์โทรตามนี้นะมาหลากหลายเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูครับผมก็ อันนี้คือไก่บ้านโลละร้อยยี่สิบบาท โครงไก่ร้อยโครงไก่ยี่สิบห้าบาท อันนี้คือไก่ครับผม ไก่บ้านนะผมนะไก่บ้านไก่นี่ นี่คือบรรยากาศครับตรงนี้เปิดยี่สิบสี่นะ ของก็จะแน่นๆแบบนี้เพื่อนนี่ มีพวงไข่มี อ่ามีสะโพกมีทุกอย่างครับร้านนี้ และเยอะมากๆเลยมีสองฝั่งฝั่งนู้นก็ใช่นั่นด้วยนะแล้วมาดูฝั่งนี้ก่อนครับผม นี่เลยนะขาไก่มี ขาไก่เก้าสิบบาทมีไส้ มีไส้ไก่แล้วก็พวงไข่นั่นเพื่อนนะ นี่ครับผม ขาไก่มีแปดสิบบาท แล้วก็ยำขายำเก้าสิบบาท แล้วก็ร้อยหนึ่งตีนอ้วนๆเนอะขาไก่ตีน แล้วก็ตูดมีเจ็ดสิบบาท มีทุกอย่างคำเพื่อนเนี่ยเบอร์โทร เนี่ยมีมีราคาทุกตัวนะ ก็เครื่องในมีหกสิบบาท ในไก่ แล้วก็ตับมีแปดสิบบาท มีปลายปีกมีนะครับ กระดูกอ่อนมี กระดูกอ่อนสามสามโลร้อย แล้วก็กึ๋นมีสี่สิบห้าบาทกึ๋นไก่หกสิบบาท แล้วก็หัวใจสี่สิบ ในหั่นมีหกสิบบาท มีเยอะเพื่อนอ่ะนี่เลยตามนี้เลยตามป้ายนี่แหละมี ออกทุกทุกตัวเลยครับ ป้ายตาลายเลยแหละ นี่ครับก็ อ่านี่ครับ ราคาตามนี้เลยนะเพื่อนนะ อ่า น่องมีครับผมเจ็ดสิบบาท ในบดมีอันนี้ไก่เป็นชิ้นๆปีกเต็มปีกเต็มมีนะเก้าสิบห้าบาท อันนี้ครับแบบนี้เลยครับผม นี่ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย ข้างในก็จะทำให้นะครับผมกำลังผลิตอยู่ไป ไปดูร้านโอ้นี่ใสๆเลย โอ้ไก่ ไก่น้อยไก่น้อย นี่เลยครับไก่สดๆเลยมาใหม่ๆอันนี้ไก่อะไรไก่บ้านเหรอ
นี่ไก่ออก
ไก่อ่อนอืมไก่อ่อน
เอาไปย่าง
เอาไปย่างอ๋อไก่มันจะ ย่างเนื้อกรอบๆเลย ไก่อ่อนครับผม เดี๋ยวดูฝั่งนี้มั่งครับผมก็ร้านเดียวกัน ฝั่งนี้ก็ร้านเดียวกันครับนี่แบบนี้เลยนะ ร้านใหญ่ครับผมก็ ไก่บ้านโลละร้อยยี่สิบบาทตรงนี้ ไก่เหนียวตัวละร้อยหนึ่งเพื่อนนะไก่เหนียวตัวละร้อย เป็ดมีนะเป็ดบ้านตัวละร้อยครับผมอันนี้เป็ด แล้วก็เศษอกมีเจ็ดสิบบาทอันนี้ นี่คือราคาครับผมนะ ตามนี้เลยนั้นเพื่อนนะ พามาชมอัปเดตนะครับผม เยอะเยอะครับผม ก็ไก่มีทุกวันครับเปิดอันนี้เปิดยี่สิบสี่นะเพื่อนนะ นี่ครับเจนแอนเปรมเปิดยี่สิบสี่นะเพื่อนนะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย ถ้าร้านร้านไหนเปิดยี่สิบสี่ก็จะของก็จะ แน่นๆแบบนี้เติมตลอดเลยนะมีเครื่องใน อ่าไส้แล้วก็พวงไข่นะ ขาไก่เก้าสิบบาท ขาไก่เนี่ย กินขาไก่ยำนั่นแหละ ขาไก่แปดสิบบาทอันนี้ขาไก่ขาไก่อันนี้ก็ เก้าสิบบาทก็ อ้วนขึ้นมาหน่อยนี่ร้อยหนึ่งก็ใหญ่ๆเลย โอ้ยคุณสวย สวัสดีครับเจ๊จ้า นี่นะครับมาชมได้เลยนะเจนแอนเปรมครับผมอยู่ที่ตลาดไท ครับผม ใหญ่ที่สุดเลยนะเจ๊เนาะเออเยอะด้วยเนาะฝั่งนู้นด้วยไปนู้นเลยเหรอ อ่าร้านเดียวกันร้านเจ๊เลยเนี่ยจะไปนู่นเลยนะ มาได้เลยเจนแอนเปรมเนี่ย ครบทุกอย่างนี่ โครงไก่ก็มียี่สิบห้าบาท อ่ามีเลือดด้วยนะเพื่อนนะอ่ะนี่ อันนี้ไข่อ่ะพวงไข่เนี่ยไป นี่โครง โครงท้ายก็มีอ่ะโครงท้ายสามสิบบาท โครงสับมีสิบห้าบาทแบบนี้เลย นี่ราคาครับผม อ่าชัดเจนมีทุกอย่างครับผมเป็ดก็มีฝั่งนี้มีเป็ด อันนี้อะไร เป็ดบดเก้าสิบบาทเอาไปลาบนั่นแหละเอา อันนี้หนังหนังเป็ดเนาะ เป็ดบ้านตัวละร้อยหนึ่งอันนี้เป็ดบ้าน เป็นตัวก็มีนะเป็ดซีพีตัวล้วนแบบนู้น นี่ นี่ ไก่ก็มีไก่ตัวละร้อยสี่สิบบาทแบบนี้เลยครับผม ฝั่งนี้ก็ใช่ฮะฝั่งนี้ก็เจมเป็นเปรมโอ้ มานี่เลยยาวมานี่เลย เดี๋ยวหมดเลยเนี่ย ขาไก่มีนะครับโครงไก่มีนั่นยี่สิบห้าบาท นี่แบบนี้ราคาเดียวกันนั่นแหละก็ขาไก่แปดสิบบาท ขายำเก้าสิบบาท อันนี้สะโพกเนาะ มีเยอะครับผมคอก็มีนั่นคอสี่สิบบาท ข้อสั้นมียี่สิบห้าบาทนี่ครับตามนี้แหละครับผม ไปดูร้านเดียวกันนั่นแหละเครื่องในก็มี เจนแอนเปรมขออนุญาตนะครับ อันนี้ไข่อ่อนเจ็ดสิบบาท อ่าไส้ไก่สี่สิบอืม อันเดียวกันครับนี่เป็ดบดก็มีหนัง หนังก็มีหนังเป็ดนี่ครับตามนี้ครับหนังเป็ดก็เจ็ดสิบบาท เป็ดบดเก้าสิบบาทเอาไปลาบเนาะอันนี้เขาไปลำลาบเป็ด แบบนี้เลยครับเนี่ย ก็เหมือนเหมือนกันกับฝั่งนู้นก็อันเดียวกัน อันนี้ไก่หนัวไก่เหนียวตัวละร้อย ตัวใหญ่เท่าไหร่ไม่รู้นี่ อ๋อโลละหกสิบห้าบาทนะ อันนั้นเป็นโล นี่ร้อยหนึ่งอันนี้กลายเป็นตัวตัวละร้อยตัวละร้อยสี่สิบ อันนั้นโลหกสิบห้าบาทไก่ตัวใหญ่นะไก่เหนียวโอเค ไปมาได้เลยนี่เจนแอนเปรม อ่ะดูเบอร์โทรครับผม นี่เบอร์โทรนี่มาได้เลยอยู่ที่ตลาดไท อาคารเนื้อสัตว์เพื่อนนะอยู่โซนไก่ครับผมพอเข้ามาก็นี่ประตูสองเข้ามาก็อยู่ซ้ายมือครับผม ซ้ายมือร้านใหญ่ๆแบบนี้เลย มาได้เลยเนี่ยก็เป็นโซนไก่ ฝั่งนู้นก็จะเป็นโซนเนื้อเข้ามาโซนเนื้อนะครับแล้วก็มีหมู อ่าลุงน้อยทำคลิปแยกไปแล้วนะเนื้อกับหมู แล้วก็คลิปนี้ก็ลุงน้อยมาทำเป็นเนื้อไก่นะ ก็เข้ามาในนี้มีอยู่สามอย่าง มีเนื้อเนื้อวัวแล้วก็ หมูแล้วก็ไก่นะครับ อ่ามีคนถามว่ามีเนื้อเนื้อควายเนื้อกระบือไหม ไม่มีนะครับเนื้อกระบือนะเนื้อโค มีแต่เนื้อโคนะ ก็ โอเคครับผมก็ไป นี่แหละครับมาได้เลยเดี๋ยวไปดูร้านถัดไป ก็มีหลายร้านโซนนี้ก็มีหลายร้านฝั่งนู้นก็มีทางเข้าก็มีเป็นร้านไก่นะ ร้านโอมาชลิฟก็มีร้านแรกเดี๋ยวพาดูร้านตัวนี้ ร้านรัตนาไก่ค้าไก่ ตลาดไท อ่าดูเบอร์ตามนี้ครับเพื่อนอ่ะ นู่นกำลังสับกันตกตกปกเป็นจังหวะเลยนะ กำลังอ๋อตัดเล็บตัดเล็บ นู่นข้างในตัดเล็บอยู่ครับไป อันนี้เป็ด เป็ดไทยตัวละร้อยอ่ะเป็ดไทยตัวละร้อยนี่อันนี้ร้อยหนึ่ง อันนี้ขาไก่ ขาไก่เก้าสิบบาทเนี่ย โครงท้ายแปดสามสิบบาทโครงตัวเต็ม โลละยี่สิบห้าบาทนะ ขายำมีสี่สิบ ถุงละสี่ร้อยยี่สิบบาทนะเป็นถุงใหญ่นะเพื่อนนะ เนี่ยก็มีราคาทุกตัวครับผมนะตามนี้เลยนะ นี่ค่ะ น่องติดสะโพกก็มีเจ็ดสิบห้าบาท น่องเจ็ดสิบห้าบาทนะสะโพก แปดสิบห้าตามนี้เลย อกติดมันแปดสิบบาทนะนี่สันในแปดสิบห้าบาทนี่ ไก่แก่ผ่าแปดสิบห้าบาทนะ เครื่องในนี่หกสิบห้าบาท อันนั้นตัด ตับติดหัวใจนะครับผมก็แปดสิบห้าบาท ก็ราคาตามนี้ครับมีทุกตัวนะ ไปไปดูฝั่งนี้มั่งครับผมไป อันนี้รังไข่เจ็ดสิบบาท รังไข่เจ็ดสิบบาทไส้เท่าไหร่เจ็ดไส้สี่สิบเหรอนะไส้สี่สิบบาท มาได้เลยนะ รัตนาค้าไก่ตลาดไทนะครับผมนะเปิดยี่สิบสี่ไหมครับ เปิดยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะโอเค มาได้เลยยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาของก็จะแน่นๆแบบนี้แหละเต็มเติมตลอดนะ เติมตลอดของก็จะเต็มแบบนี้ตลอดเนาะ นี่ก็มีขาไก่ตัดเล็บเรียบร้อยเก้าสิบบาท แล้วก็ ขาตัดเล็บนี่ร้อยหนึ่ง ขาก็ใหญ่ๆกว่าหน่อยหนึ่งนะเก้าสิบกับร้อยหนึ่ง อ่ะนี่นะครับผม อันนี้ก็ใหญ่ๆกว่าเห็นไหมอ่ะก็จะไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย แล้วก็โครงตัว อ่าโลละยี่สิบแปดบาทอันนี้ อันนี้ก็ไก่ไก่แก่ไก่อ่อนนี่แหละก็เนี่ยครับไก่แก่ไก่ว่ายเจ็ดสิบบาท ไก่อ่อนเจ็ดเจ็ดสิบบาทเหมือนกันไก่บ้านร้อยยี่สิบ ไก่บ้านน่าจะ อันนี้ป่ะไก่บ้านร้อยยี่สิบ ไก่แก่ไข่หกสิบห้าอันนี้ไก่แก่ไข่ร้อยหกสิบห้าบาทไก่ตอนหกสิบห้าบาทครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้จะเป็นพวกเป็ดนะครับผมนะ เป็ดสดขออนุญาตนะครับ จ้ะ อ่ามาได้เลย รัตนาค้าไก่สดตลาดไทครับผมก็จะมีเป็ดด้วยเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นเป็ดนะเพื่อนนะเอาไป เอาไปลาบไปต้มเนาะ นี่นะ ราคาก็เยอะประมาณนี้ครับผมก็ นี่ก็มาได้เลย มีแบบแบบแช่แข็งแบบนี้แหละ เป็นตัวตัวมีแบบบดก็มีนะ มีเลือดมีอะไรเนี่ยเอาไปทำลาบเป็ด นี่จ้ะ โอเคครับผมก็มาได้เลยนะ เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเมื่อรัตนาค้าไก่ตลาดไท ตรงนี้เลยเข้ามาได้เลยอยู่ซ้ายมือ สดๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับมีทุกวัน เปิดทุกวันครับผม อ้าวโอ้นั่น อันนั้นเลือด
เลือดไก่
<laughs> กำลังผลิตข้างในผลิตอยู่เดี๋ยวเอามาเชเอามาฟิตนี่เหรอ อ๋อนี่ก็จะมาฟิตนี้ลูกค้าก็จะมาซื้อเรื่อยๆเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงมาได้เลย ใครสนใจนี่มีเป็ดเครื่องในชิ้นส่วนเป็ดมีหมดครับผม นี่เยอะๆแบบนี้เลยนะ และสองแอบสองนี่แบบแน่นๆแบบนี้ครับ เยอะแบบนี้เลยมีทุกอย่าง เต็มๆเลยแบบนี้เลยไปโอเคขอบคุณครับ ร้านมัสเงียมไก่สดครับผมมัสเงียมไก่สดเดี๋ยวลุงน้อยก็พาไปดูไปเรื่อยๆแบบนี้แหละเนี่ยเบอร์โทรครับ เบอร์โทรครับผมมัสเงียมไก่สดมามาดูกัน อันนี้อ่ะโครงไก่ ยี่สิบห้าบาทครับ แล้วก็นี่ ตีนไก่ขาไก่นี่แหละแปดสิบบาท นี่นะราคาตามนั้นนะครับข้อมีนะ มีข้อมีปลายปีก อ่ะ มีปีกนะครับร้อยยี่สิบบาท มีตามนี้นะครับมีเป็ดด้วยนะเพื่อนนะเดี๋ยวไปดูเป็ดกัน นะครับ อ่ามีเป็ดด้วยครับผมเป็ด เป็ดก็มีนะเครื่องในมีในไก่มีขออนุญาตนะครับ ครับผมก็มีเครื่องในครับมีทุกอย่างครับผม อันนี้หกสิบบาทนะกึนกึน แบบนี้นะครับมีขายำ ขายำมีนะครับผมนี่นี่ราคา ตามนี้นะครับผมนะมีปากเป็ดด้วยเหรอ ปากเป็ดก็มีเอ็นไก่ก็มีโครงไก่ก็มี อ่ะปากเป็ดอยู่ไหนนะ อันนี้ก็ อ่าไส้นะไส้ไก่ก็ประมาณสี่สิบบาทเนาะสี่สิบบาท อันนี้เจ็ดสิบบาทเครื่องใน พวงไข่ครับผมนี่แบบนี้เลยนะ มาใช้ยำไก่สดครับผมมาได้เลยนี่ครับผม โอเคน้องน้อยพาไปดูร้านสุดท้ายแล้วกันไป นี่ครับผม ไฟก็จะพริบหน่อยโอ้นี่ไก่ตัวละอันนี้โลหกสิบห้ามั้ง ใส่น้ำแข็งมาน้ำแข็งนะครับผมรักษาความสดมาเลยครับผม มาเสงี่ยมไก่สดตลาดไทครับผม นี่จ้ะ ไปไปดูร้านถัดไปไปดูร้านสุดท้ายเพื่อนนะเดี๋ยวน้อยพามาดูร้าน โอไมชลีฟไก่สดนี่ อันนี้เจ็ดสิบห้าบาทเพื่อน อ่าน่องน่องน่องแล้วก็เจ็ดสิบห้าอันนี้แปดสิบห้าบาท กับเนี่ยสะโพกนั่นแหละแล้วก็สะโพกขาหลัง อ่ะแปดสิบบาทแล้วก็อกนะครับแปดสิบบาท แล้วก็ ตรงนี้นะมีแบบอ๋อเป็นชั้นๆขึ้นมาโอ้เดี๋ยวนี้มียกระดับขึ้นมาแบบนี้เลยนะ ไม่ได้มาสนาน นู่นเครื่องในครับผมเครื่องในมาได้เลย เราก็จะทำแบบนี้เจ็ดสิบบาทสี่สิบบาทมีกึ๋น อ่ามีกึ๋นเป็นพวงกึ๋นแล้วก็ หกสิบบาทมี มีเลือด อันนี้ขายำแปดสิบบาทนี่เก้าสิบบาทตีน ขาไก่ได้ไก่เป็นตัว แบบนี้เลยอันนู่นแบบแน่นๆเลยนะเพื่อนนะ แบบนี้เลยปลายปีกมี ก็มีราคาทุกตัวนะครับเพื่อนนะอยู่ราคาข้างหน้านะ นี่เก้าสิบห้าบาทปลายปีกแบบนี้เลยแล้วก็จะมีไก่แก่มีข้างในเนี่ย มีแบบแช่แช่แข็งไว้นะเพื่อนนะ เป็นถุงแบบนี้เลยเก็บไว้ อันนี้เลือกได้เลย เจ็ดสิบบาท อ่ะเลือกเองได้ด้วยนะครับผมนะ มาได้เลยเนี่ยก็แปดสิบห้าบาท อืม อ๋อ มีไก่เป็นแพ็คด้วยอ่ะเป็นกล่องก็มี อันนี้ทำเป็นกล่องก็มี มาทำไว้แบบนี้เป็น เป็นกล่องก็มีนะ ร้อยหนึ่งอันนี้เป็นพวงไข่เนาะ เป็นพวงไข่นะครับผมก็มีเนื้อมีบดเนื้อบดก็มี อันนี้สามสิบบาทเนาะไม่ต้องใส่ถุง ทำเป็นแพ็คเป็นกล่องแบบนี้ อันนี้โครงไก่ยี่สิบห้าบาท อันนี้หกสิบบาทเป็น อ่าอกเป็นอกนี่นะครับนี่ ไก่ผ่าเนาะผ่าสะโพกมวงไข่ด้วยแปดสิบบาทแบบนี้นะครับเพื่อนนะ ก็มาได้เลยนะครับอยู่ที่ตลาดไท ตลาดเนื้อสัตว์ครับผมตลาดเนื้อสัตว์ มีหมูมีไก่มีเนื้อนะเพื่อนนะฝั่งนี้จะเป็นเนื้อเข้ามาก็จะเป็นเนื้อโซนเนื้อ แล้วก็มีอาหารแช่แข็งนะเพื่อนนะ อาหารแช่แข็งก็มีด้านหน้าครับผมก็
กรุณาลูกค้าทุกท่าน
โอเคตรงนั้นก็พาชมตั้งแต่นู้นแหละ
ชำระค่าสินค้า
ตั้งแต่เนื้อแล้วก็หมูแล้วก็เนื้อไก่มาเนี่ยครับมา วนไปข้างหลังข้างหลังก็มีเยอะนะเพื่อนนะลุงน้อยไม่ได้ไปทุกร้านนะก็ขออภัยด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวก็เข้ามาชมได้เลย มีทุกร้านข้างข้างท้ายก็เยอะเหมือนกันครับราคาก็ถูกเหมือนกันก็ สนอ่าถูกใจร้านไหนก็ค่อยซื้อนะครับผมนะก็คือมาอัปเดตให้นะครับก็มาอัปเดตให้ก็ บรรยากาศการซื้อการขายครับผมอยู่ที่ตลาดไท ร้านเนื้อร้านหมูร้านไก่ครับผมมาชมโอเคก็ครบถ้วนครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับลุงน้อยนะครับก็ อ่าไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ไว้เจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ นี่ไฟก็พริบหน่อย